สวัสดีครับ พบกับ AE Inspector อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการพาชมของจริง วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Regent Home วุฒากาศนะครับ คอนโดที่เพิ่งเสร็จหมาดๆเลย แล้วก็เรามีโอกาสได้เข้ามาตรวจนะครับ ทั้งโครงการเนี่ยต้องบอกว่ามีขนาดห้องขนาดเดียวนะครับ คือ 26 ตารางเมตร ราคาดีมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนอยู่เองหรือปล่อยเช่าคุ้มค่ามากๆนะครับ เพียง 1,200,000 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้ตึกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้าอยู่ได้แล้วด้วยนะครับ เริ่มมีการตรวจเริ่มมีอะไรแล้ว โครงการเนี่ยเด็ดมากๆเลย คือห่างจาก BTS เพียงแค่ 120 เมตรนะครับ สถานีวุฒากาศ เดี๋ยวเรามาดูในห้องกันนะครับ ว่าวันนี้ห้องเป็นยังไงบ้าง ห้องของโครงการเป็นห้องเปล่าเลยนะครับ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีแอร์ ไม่มีครัวให้นะครับ เข้ามานะครับ ก็จะเป็นประตูแบบนี้เลยโล่งๆเป็นห้องสตูดิโอนะครับ ยาวมา ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นส่วนของโซน living นะครับ หรือห้องนั่งเล่น โซนเนี้ยก็จะเป็นโซนเรื่องของห้องนอนนะครับ หรือ bedroom นะครับ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะครับ กล่องอันนี้เป็นกล่องที่เขาไว้ protect นะครับ ป้องกันฝาชักโครกไม่ให้เป็นรอยนะครับ อันนี้ผมเปิดมาเพื่อตรวจเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเคาน์เตอร์ครัวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะต้องมีเคาน์เตอร์ มีตู้บน อันนี้ก็ไม่ได้มีนะครับ ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้ แล้วก็มีระเบียงไว้ตากผ้านะครับ มีก๊อกน้ำมีอะไรอย่างนี้เรียบร้อยเลยนะครับ ห้องนี้ก็ค่อนข้างสวยงาม เห็น BTS วิ่งอย่างนี้เลยนะครับ ผมว่าที่เด็ดจริงๆเลยของที่นี่คือวิวสวยมากๆ ห้องน้ำนะครับ สุขภัณฑ์จะให้มาเป็นของฮาเฟเล่นะครับ เป็นแบบนี้เลย และที่ผมชอบก็คือผมชอบที่ให้กระจกบานใหญ่มากๆมาแบบนี้ ลายกระเบื้องผนังผมว่าทำได้ดีนะครับ เมื่อเทียบกับราคา 1,200,000 บาท ซึ่งหาราคา 1,200,000 บาทกับ 120 เมตรจาก BTS วุฒากาศที่ถือว่าทำเลใจกลางเมืองเนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ มี shower screen หรือกระจกฉากกั้นอาบน้ำแบบนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ให้เป็น shower ธรรมดามาเดินงานระบบเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ ผมถือว่านี่เป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคอนโดในทุกวันนี้ของกรุงเทพ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจลองเข้ามาชมมาซื้อได้เลยนะครับสำหรับโครงการ Regent Home วุฒากาศนะครับ วันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรา AE Inspector ด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราไปตรวจที่ไหนหรือไปเจออะไรมาเราจะเอามาฝากทุกท่าน วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ สนใจตรวจบ้านตรวจคอนโดต้อง AE Inspector ครับ